สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน อี พี ที่ เก้าสิบสาม นะคะ ใน อี พี นี้จะมาชวนคุณผู้ฟังนะคะ คุยกันถึงเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานของตัวเราเองไม่ใช่เวลานะคะ ต้องบอกว่าใน อี พี นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่บังเอิญนะคะ ไปอ่านเจอบทความหนึ่งใน Medium ที่ชื่อว่า Manage Your Energy Not Your Time นะคะ ซึ่งเขียนโดยคุณ Nick Wignall นะคะ ก็อ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้โดนใจ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ส่วนตัวก็ประสบปัญหาในการที่แบบเวลาที่เราต้องการจะทำงานแบบโฟกัสจริงๆนะคะ เป็นงานที่สำคัญแล้วก็จำเป็น เรามักจะถูกแทรกด้วยงานอะไรบางอย่างที่แบบบางทีมันก็เร่งด่วน แล้วก็ต้องการการบริหารจัดการทันทีนะคะ หรือว่ามันจะมีงานแทรกต่างๆเข้ามา ซึ่งพอผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้วเนี่ยมันทำให้เราแบบเฮ้ยไม่สามารถที่จะมานั่งเขียนงานที่ต้องใช้สมองอะไรมากๆได้อีกแล้วนะคะ ก็เข้าใจว่าเฮ้ยตัวเองมีปัญหานี้ แล้วก็พอไปอ่านเจอบทความนี้นะคะ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะ โดยที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วปัญหาของ productivity ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันมองแล้วเนี่ยมองเผินๆอาจจะคล้ายๆกับการบริหารจัดการเวลาของตัวเราเองนี่แหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นปัญหาของการบริหารจัดการพลังงานของตัวเราเองนั่นเอง ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการพลังงานของตัวเองได้เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะทำงานที่มันสำคัญแล้วก็จำเป็นเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากเลย เพราะว่าเอ็มเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะอาจจะค่อนข้างจะโฟกัสกับเรื่องของเวลา หลายคนอาจจะ strict กับเวลาค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าบทความนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าพาเราพยายามจะเข้าใจว่าพลังงานช่วงไหนของเราคือพลังงานที่ดีที่สุดในการที่จะทำงานที่ยากที่สุด หรือว่าเป็นงานที่ต้องโฟกัส หรือว่าต้องการพลังของความสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะจบวันด้วยการที่เราเลื่อนงานที่สำคัญที่สุดของเราไปเพราะว่าเรานั้นเสียพลังงานไปกับงานที่มันสำคัญน้อยกว่านะคะ อันนี้เป็นคำพูดที่โดนใจมากๆ เองไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ บางวันนะคะ ในวันก่อนหน้าเราก็จะมักจะมีแบบความฮึกเหิมว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องทำงานนี้ให้เสร็จให้ได้ เพราะมันเป็นงานที่สำคัญ มันเป็นงานที่ต้องการพลังงานในการที่จะทำหรือว่าต้องการโฟกัส แล้วมันก็เป็นงานที่เป็นหน้าเป็นตาของเรา มันสามารถสร้างผลงานได้ งานนี้มันจะทำให้เราได้รับการโปรโมท หากเราทำสิ่งนี้ได้สำเร็จนะคะ แต่ความฝันนั้นเนี่ยมักจะถูกแทนที่ไปด้วยการที่เฮ้ยมีอีเมลมา แล้วต้องรีบตอบลูกค้าทันที หรือมีลูกค้าโทรมาแล้วต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้จากเรา หรือว่ามีประชุมแทรกเข้ามา มันก็เลยทำให้เราเสียเวลานะคะ อันมีค่าหรือว่า golden hour ของเรานั้นเนี่ย ไปกับสิ่งที่แบบถูกแทรกเข้ามาในแต่ละวันนั่นเองนะคะ ทีนี้อยากจะชวนคุณผู้ฟังนะคะ ลองมาคิดไปพร้อมๆกันว่าบ่อยแค่ไหนที่เราพบว่าตัวเองอะตอบเมล แทนที่จะนั่งวางแผนงานที่แบบเฮ้ยเพิ่มยอดขายของตัวเอง หรือพยายามที่จะทำแผนในการทำ marketing ที่มันแบบสร้างสรรค์นะคะ หรือว่าลองนึกถึงว่าเราทำงานยิบย่อยเช่นการตอบอีเมลหรือตอบไลน์ลูกค้า แทนงานสำคัญอะไรบางอย่าง ซึ่งเราตัวเราเองเนี่ยจะต้องทำนะคะอ่ะอันนี้พอคิดไปพร้อมๆกันแล้วเนี่ยเราเริ่มจะเห็นตัวเราเองใช่ไหมคะว่าโอ้โหหลายครั้งเลยที่เราอ่ะต้องไปตอบอะไรแบบอ่ะตอบไลน์ตอบอีเมลแทนที่จะทำงานที่มันสำคัญและจำเป็นแล้วก็เป็นงานที่เจ้านายของเรากำลังโฟกัสอยู่ณตอนนี้อ่าอันนี้คุณผู้ฟังเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคะถ้าเป็นเนี่ยก็คือเราก็เป็นพวกเดียวกันเลยนะคะทีนี้เนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วแหละว่าเราจะต้องมาตัดสินใจแล้วว่างานไหนที่มันเป็นงานที่มีความหมายกับเรามีงานที่เป็น value สำหรับเรานะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยไปฟังพร้อมๆกันนะคะซึ่งวิธีนะคะเขาก็จะมีเทคนิคในการทำซึ่งก็เป็นวิธีที่ง่ายๆเลยนะคะแต่ว่ามันผ่านกระบวนการเข้าใจตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะคะเขาบอกว่าข้อแรกนะคะของการที่เราจะแบบบริหารจัดการพลังงานของตัวเองเพื่อให้ได้มีเวลาในการที่จะทำงานที่มันสำคัญแล้วก็จำเป็นก็คือเราต้องพยายามเข้าใจแล้วก็ระบุช่วงเวลาที่พลังงานสร้างสรรค์ของเราเนี่ยสูงที่สุดนะคะลองถามตัวเองดูลองให้เวลากับตัวเองดูซิว่าตั้งแต่เช้าจรดค่ำหรือจนถึงดึกดื่นเนี่ยเวลาไหนที่เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังงานสร้างสรรค์สูงที่สุดเลยนะคะแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเป็นแบบช่วงเช้าตื่นนอนทันทีนะคะอันนั้นจะเป็นช่วงที่รู้สึกว่าสมอง fresh ที่สุดแล้วก็พร้อมจะทำงานสร้างสรรค์มากที่สุดหรือว่าหลายคนอาจจะเป็นช่วงเย็นช่วงกลางคืนนะคะหรืออีกหลายๆคนก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายต้นๆอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะอันนี้ถ้าใครพอคิดตามแล้วนะคะจากที่เอ็มพูดเนี่ยอาจจะปิ๊งขึ้นมาทันทีว่าอ๋อเวลานี้แหละที่เป็นเวลาที่แบบเหมาะกับฉันที่สุดแล้วก็เป็นเวลาที่ความคิดสร้างสรรค์หรือพลังงานความสร้างสรรค์ของฉันเนี่ยมันพุ่งสูงที่สุดแล้วนะคะเป็นแบบ prime time ของวันนะคะอันนี้ก็ถือว่าคุณโชคดีว่าเอ้ยเข้าใจตัวเองแล้วแหละแต่ถ้าคุณผู้ฟังบอกว่าโอ้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาไหนเพราะว่าเราไม่เคยเข้าใจหรือว่าไม่เคยรู้เลยแล้วก็เออแล้วเวลาไหนล่ะจะเป็นเวลาที่พลังงานสร้างสรรค์ของเรานั้นมันสูงที่สุดอ่าถ้าไม่รู้นะคะเขาก็บอกว่าเขามีทริคง่ายๆเลยนะคะก็คืออ่าลองหยิบกระดาษมานะคะหนึ่งแผ่นแล้วก็ตีเป็นตารางนะคะใส่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะหรือว่าใครที่ถนัดจะทำเป็น calendar ของตัวเองนะคะก็ทำได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าคุณเป็นสายกระดาษหรือว่าเป็นสายอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็ลองดูตีตารางนั่นแหละนะคะจันทร์ถึงศุกร์แล้วทีนี้ค่ะในแต่ละคอลัมน์นี่นะคะก็ให้ list มาว่าชั่วโมงในแต่ละวันของเราหลายๆคนก็อาจจะเป็นแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะหรือว่าเป็นเก้าโมงจนถึงโอ้ดึกดื่นเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะคะทีนี้ก็ลอง วางเจ้ากระดาษนี้นะคะ หรือว่าใครที่ถนัดทำใน calendar ใน desktop หรือว่าในโน้ตบุ๊กนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ให้มันอยู่ใกล้หลักการก็คือให้มันอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนี่แหละ และในแต่ละชั่วโมงนะคะ ก็ให้เราอะ take note ว่าพลังงานที่เรามีอยู่เนี่ยในแต่ละชั่วโมงเนี่ย คุณให้คะแนนพลังงานของคุณเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบอะคุณให้คะแนนในช่วงชั่วโมงนั้นเนี่ยกี่คะแนนนะคะ หลายคนก็อาจจะเริ่มงานมานะคะแปดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยพลังงานสูงสุดพุ่งสุดๆเลยนะคะให้สิบ ในช่วงชั่วโมงถัดมาก็อาจจะอาจจะเป็นเก้านะคะ แล้วหลังจากนั้น energy drop ละนะคะอ่ะก็ลองใส่ตารางไปแล้วก็หลังจากที่เรา track ตัวเวลานะคะ เจ้าพลังงานของเราเนี่ยตลอดหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเรามาลองดูซิว่ามันมี pattern อะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกันหรือเปล่า เราอาจจะเห็น pattern ว่าในช่วงเวลาแบบเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงหรือเก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่โอ้พลังสร้างสรรค์ของเรามาเต็มๆนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ตอนเย็นหลังทานข้าวเย็นแล้วเรียบร้อยเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีพลังงานหลังจากที่ได้ refresh ตัวเองจากอาหารมื้อเย็นแล้วเรียบร้อยก็เออรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นเวลาที่พลังงานสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมันพุ่งสูงสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็ลองดูว่าเราจะค้นพบหรือว่าเข้าใจเวลาช่วงไหนของตัวเองนะคะอ่ะพอทีนี้ค่ะ พอเราเข้าใจละว่าเวลาของเราอ่ะที่มันเป็น prime time เป็นแบบ golden hour ของเราสำหรับพลังสร้างสรรค์แล้วเนี่ยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเขาก็บอกว่าให้ลองจัดลำดับความสำคัญของงานตามพลังงานที่ใช้นะคะเอาล่ะคนในหนึ่งวันเนี่ยเราก็อาจจะมี task มากมายนะคะ หรือว่างานมากมายที่ให้เราทำ ก็ลอง list มาว่าเฮ้ยอันไหนที่เราทำเป็นปกติ เป็นงานที่ทำค่อนข้างประจำนะคะะเช่นยกตัวอย่างส่วนตัวของเอมนะคะ ก็ในหนึ่งวันจะต้องรับสายลูกค้านะคะ ที่โทรเข้ามาเนื่องจากเป็น call center เป็น admin page นะคะ แล้วก็จะต้องทำ quotation ให้ลูกค้านะคะ ออกเอกสารต่างๆ พูดคุยกับลูกค้านะคะ ประสานงานกับทีม หรือว่า follow up งานอะไรต่างๆ แล้วก็ทำแผนงานทำ marketing campaign อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเรา list task อะไรต่างๆ ของเราที่เราจะต้องทำในแต่ละวันแล้วเนี่ย ลองใส่ว่าในแต่ละ task เนี่ยนะคะ ต้องการพลังงานในพลังสร้างสรรค์เนี่ยสักกี่คะแนนนะคะ ลองให้คะแนนเขาไปดูว่าแบบเออมีงานไหนที่เราต้องใช้พลังอะไรเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น การตอบอีเมลเนี่ยนะคะสำคัญนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เวลาในการที่จะแบบเออใช้พลังสร้างสรรค์อะไรมากกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแบบให้คะแนนสองก็ได้นะคะสองหมายถึงอาจจะน้อยนะคะ แต่ว่างานที่เราต้องทำ marketing campaign ให้มันโดนๆปังๆเนี่ยมันต้องใช้ creative energy ของเราเนี่ยนะคะ ประมาณสัก เก้าถึงสิบ คะแนนเลยทีเดียว อันนี้เราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยงานไหนที่มันต้องใช้แบบพลังงานสร้างสรรค์ใส่เข้าไป นะคะ เพราะจัดประเภทงานนะคะตามระดับพลังงานที่เราต้องใช้แล้วเนี่ยนะ จากนั้นเนี่ยก็จัดงานนะคะกับเวลาของเราเนี่ยให้มาเจอกันค่ะ ให้มันเจอกัน เมื่อเรารู้ว่าเวลาไหนที่พลังสร้างสรรค์ของเราสูงที่สุด และเราก็เข้าใจว่างานไหนต้องการพลังงานสร้างสรรค์สูงสุดนะคะ ก็พยายามจัดตารางนั้นให้มาเจอกันนะคะ อย่างในตัวอย่างนะคะในบทความเนี่ยเขาก็บอกว่าเนื่องด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นนักเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมที่ต้องการพลังงานมากที่สุดก็คือการเขียน draft นะคะในบทความใหม่ๆนั่นเอง เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะมันต้องการโฟกัสนะคะ ต้องการแบบสิ่งแบบให้เราจดจ่อกับการที่จะต้องทำสิ่งนี้ แล้วก็ต้องการความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆด้วย ซึ่งมันก็เขารู้สึกว่างานนี้มันยากสำหรับเขานะคะ แล้วเขาคิดว่างานนี้มันไม่สามารถที่จะไปทำในช่วงท้ายๆของวันได้ เพราะว่าพลังงานนั้นมันหมดไปแล้วโดยแบบทาสอื่นๆก่อนหน้า ทีนี้พอเขาเข้าใจสิ่งนี้แล้วเนี่ย เขาก็พยายามเข้าใจตัวเองว่าเฮ้ยเวลาไหนที่เรามีพลังงานสร้างสรรค์สูงที่สุดนะคะ เขาก็บอกว่าถ้าจะให้ทำงานนี้ก็คือการเขียน draft บทความใหม่ๆเนี่ยนะ ทำตอนแบบตื่นนอนทันทีไม่ได้ เขาจะต้องแบบอาบน้ำให้มัน refresh ก่อน ได้กาแฟมาสักแก้วหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นค่ะประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากที่รู้สึกว่าตื่นเต็มที่แล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็พร้อมแล้วที่จะทำงานที่มันเป็น creative work นะคะ อันนี้เอ็มว่าพอเราสังเกต pattern ว่าเฮ้ยพลังงานของเราอยู่ในช่วงไหนเนี่ย ก็จัดตารางงานที่มันแบบสำคัญและจำเป็นนะคะ เป็นงานที่แบบมันยากแต่ว่าเราพยายามทำในช่วงนี้เนี่ยมันจะทำให้งานนั้นง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าพลังงานของเรานั้นยังเหลือเฟืออยู่นะคะ เอ็มไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็คือว่ามันมีงานบางงานที่แบบถ้าทำในช่วงเวลาเนี้ยเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอะเช่นแบบเอองานเนี้ยเทียบกับเวลาที่ทำตอนที่เหนื่อยมากๆแหละตอนกลางคืนแล้วเนี่ยรู้สึกโอ้โหมันแบบเฮ้ยมันไม่ไหวทำไมมันยากขนาดนี้รู้สึกท้อแท้แต่พอเหมือนพอเราไปนอนพักเต็มอิ่มตื่นมาตอนเช้าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้มันไม่ได้ยากอย่างนั้นนี่หว่ามันสามารถทำเสร็จภายในแบบ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้เลยนี่นานะคะอันนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมสำหรับงานยากๆแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะเอ็มก็ลองนั่งสังเกตตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยช่วงเวลาไหนที่เรารู้สึกว่าเรามี creative energy หรือว่าพลังสร้างสรรค์เยอะที่สุดนะคะเอ็มก็คล้ายๆกับเขาเลยก็คือตื่นนอนมาเนี่ยทำทันทีไม่ได้จะต้องอาบน้ำให้เรารู้สึกว่า refresh ที่สุดแล้วแล้วก็ต้องดื่มกาแฟก่อนนะคะพักสักนิดนึงแล้วก็จากนั้นจะเป็นช่วงเวลาของงานที่เออมันต้องโฟกัสแหละนะคะเพราะว่าสังเกตตัวเองว่าถ้าไปทำช่วงบ่ายนะคะพลังงานจะตกมากๆโดยเฉพาะช่วงหลังรับประทานอาหารกลางวันนะคะหรือว่าช่วงหลังรับประทานอาหารเย็นคือหลังมื้ออาหารใดๆนะคะรู้สึกว่าพลังงานตกสุดๆนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นจะเอาเวลาเหล่านี้เนี่ยไป มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ ไปคุยหรือว่าไปตอบอีเมล หรือเป็นงานที่แบบไม่ต้องใช้สมองอะไรเยอะ อันนี้พอเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยเราก็น่าจะบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้ดีมากขึ้นนะคะ ทีนี้ความยากของเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจงานเข้าใจเวลาที่เหมาะสมของตัวเองแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำได้สำเร็จนะคะ มันถูกรบกวนได้ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอ่าอย่างยกตัวอย่างถ้าสมมติว่า เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงคือ prime time ของเรานะคะ คือเวลาที่พลังสร้างสรรค์ของเรานั้นสูงปรีที่สุด มนุษย์เงินเดือนหรือมนุษย์ออฟฟิศอย่างเราๆนี่นะคะ ก็มักจะถูก interrupt นะคะ หรือว่าถูกรบกวนด้วย monthly meeting ช่วงพบลูกค้านะคะ หรือบางทีต้องมี training ของบริษัทที่แบบมันจะต้องเข้าในช่วงเวลานี้ ซึ่งมันไม่มีใครรู้หรอกเนาะว่านั่นคือพลังงานของเราสูงสุด แล้วเราต้องสามารถที่จะเอาพลังงานนั้นอะไปทำงานที่มันสำคัญและจำเป็นหรืองานยากๆ ไม่มีใครรู้นะคะ มีแต่เราเท่านั้นที่รู้ ก็มักจะถูกแบบเบียดเบียนเวลา อ่า ความยากอยู่ตรงนี้แหละนะคะแล้วที่ยากไปกว่านั้นก็คือการที่จะแบบปฏิเสธว่าเอ้ยไม่ทำได้ไหม เพราะว่าช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงแบบ prime time ของเราจริงๆ เป็น golden hour ของเราจริงๆที่แบบพลังงานเราเหลือเฟือนะคะ ซึ่งการที่เดินไปบอกเจ้านายแบบนั้นเนี่ยมันก็คงทำได้ยากนะคะ แต่เขาบอกว่า คือเขาก็ค่อนข้างจะ extreme เนาะในในบทความเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆคุณต้องรู้จัก saying no อะแบบเฮ้ยปฏิเสธไป แล้วก็พยายามย้ำเตือนตัวเองว่า value ของเราอยู่ที่ไหนนะคะ เอ็มคิดว่าเขาคงเป็นฟรีแลนซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการอะไรเหล่านี้มันน่าจะทำได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เราเป็นมนุษย์ออฟฟิศนี่แหละที่บางทีตารางงานของเรามันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเราแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็พยายามให้ได้มากที่สุดที่ตัวเราเนี่ยสามารถจะทำได้ อย่างน้อยอาจจะเป็นแบบสามวันต่อสัปดาห์ที่เราจะให้เวลาในการทำงานนี้จริงๆ แล้วก็ถ้ามีอะไรแทรกเนี่ยอ่ะก็ถือว่าอ่ะเข้าใจได้นะคะ เพราะว่ามันหลีกเลี่ยงได้ค่อนข้างยาก อันนี้ก็แล้วแต่งานของแต่ละคน แต่ว่าถ้าใครที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่างานแม้กระทั่งจะทำงานในออฟฟิศนะคะ แต่ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะอิสระ แล้วก็สามารถบริหารจัดการพลังงานและเวลาของตัวเองได้ ก็ลองทำแบบ extreme แบบเขาไปเลยนะคะ เอ็มก็คิดว่ามันน่าจะได้ผลดีสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ก็นั่นแหละ คือเวลาที่เรากำลังจะถูกรบกวนหรือถูกอะไรก็ตามให้ถามว่าเฮ้ยคุณค่าของเราหรือว่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญมันคืออะไรนะคะ อย่าถูกรบกวนหรือหรืออย่าถูกเบียดเบียนเวลาด้วยสิ่งอื่นๆ หรือว่าสิ่งเร้าอื่นๆที่มันเกิดขึ้นเนาะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคีย์สำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าผลที่รับที่เราได้จากการที่เราใช้เวลาที่มันเป็น creative energy ของเรานี้นะคะ ไปกับงานที่มันแบบสำคัญ แล้วก็เป็นงานที่จำเป็นจริงๆเนี่ย ผลที่เราได้เนี่ยมันมันสูงมากๆนะคะ บางทีเนี่ยเขาก็เทียบให้เห็นอย่างชั ชัดๆเลยเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะเขียน draft แรกนะคะของบทความใหม่เนี่ยภายใน เก้าสิบ นาที ถ้าทำในช่วงเวลาที่มันเป็น prime time ของเขาก็คือ หกโมงถึง แปดโมงนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าเขาเขียน draft นะคะ เขียน draft เดียวกันหลังบ่ายสามเขาอาจจะต้องใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงต่อหนึ่งร่างการเขียนของเขา เพราะว่าทั้งพลังงานทั้งโฟกัสของเขาแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันน้อยกว่าในช่วง prime time ของเขาก็คือ หกโมงถึง แปดโมงเช้านะคะ อันนี้แหละคือความสำคัญแล้วก็ key สำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราทำงานสำคัญงานยากๆต่างๆเนี่ยในเวลาที่พลังงานของเราพลังสร้างสรรค์ของเรามันสูงที่สุดอะผลลัพธ์อะที่ได้อะมันมักจะง่ายดายกว่ามันสำเร็จมากกว่าแล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่านะคะมันก็เลยทำให้เราเกิด productivity ขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ก็เอ็งรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะที่เราจะปรับเปลี่ยนการทำงานของเราโดยเฉพาะช่วงช่วงนี้นะคะเป็นช่วงปลายปีที่ค่อนข้างจะรีวิวชีวิตตัวเองที่ผ่านมาแล้วก็เห็นความเปะปะของตัวเองในหลายๆอย่างบางทีตื่นมาแล้วยังไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยตื่นเต็มที่เลยต้องหาแรงบันดาลใจต้องแบบหานู่นหานี่ทำเพื่อให้มันแบบรู้สึกเร่งเครื่องให้มันติดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันโหพอทำสักพักมันติดลมมันก็ข้ามเวลาที่เราคิดว่ามันเป็นช่วง prime time ของเราไปแล้วนั่นเองนะคะซึ่งอันเนี้ยเองว่าเป็นบทความที่ดีมากๆเลยนะคะมันเหมือนเตือนใจว่าเฮ้ยจริงๆคุณรู้หรือเปล่าว่าพลังงานสูงสุดของคุณในแต่ละวันมันอยู่ที่ไหนแล้วงานอะไรที่มันสำคัญมันจำเป็นมันยากก็เอาไปทำในช่วงเวลานั้นแหละนี่คือสรุปง่ายๆของบทความนี้นะคะแล้วถ้าเราหามันเจอการทำงานของเราเนี่ยมันก็จะมี productivity มากขึ้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันน่าจะสร้างสรรค์มากขึ้นแล้วก็ทำให้เราโฟกัสในงานได้มากขึ้นรวมถึงว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็น่าจะง่ายดายขึ้นกว่าการที่พยายามไปทำในช่วงเวลาที่พลังงานเราไม่เหลือแล้วแบบนี้นะคะอันนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังลองเข้าใจเวลาของตัวเองเข้าใจพลังงานของตัวเองว่าช่วงไหนที่มันเหมาะสมแล้วงานอันไหนที่จะมาแมทช์กันได้นะคะก็หวังว่า อี พี นี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังแล้วก็ถ้าใครมีวิธีที่มันเฮ้ยลองทำแล้วเนี่ยมันดีมัน work นะคะมาแบ่งปันกันได้มาแชร์กันได้นะคะทั้งใน Facebook Page ของ The Infinity นะคะ Facebook Page ของ Keep Me Busy หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกันนะคะในทั้งช่องทาง YouTube นะคะหรือว่า Blockdit ของ The Infinity ก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะยินดีมากๆเลยนะคะจะมาพูดคุยกันในช่องทางไหนก็ได้นะคะยินดีหมดเลยแล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ